ไปทำงานก็คิด คิด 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 วันนี้จะเอาหยังมากิ๋น <laughs> ไปเป๋นเหมือนสมศรีพ่อง ค่ำมาก็ต้องคิดหาของกิ๋นเนาะ บ่ฮู้จะเอาหยังมากิ๋น ถามคนกิ๋นเปิ้นก็บ่ตอบ เออ ชีวิตมีบากแต๊เนาะ อันนี้ฮอทดอกนะเจ้า สมศรีจะมาแก๋งฮอทดอก แกงฮอทดอก หั่นเป๋นก้อมเป๋นก้อมเลยเจ้า น่ะ ถามเปิ้นก็บ่ตอบ เฮาก็ต้องคิดเอาคนเดียวนะคะ ถามว่าอยากกิ๋นหยังวะ อยากกิ๋นหยังเลย แล้วแต่เธอจะทำ เจ็บหัวหมดเนาะคำเนี่ย สักวันเดี๋ยวจะตักข้าวเปล่าหื้อกิ๋นนะ <laughs> อันนี้เอาไส้กรอกไปทอดเจ้า เอาไปผัด เอาไปทอดนี่แหละ กับหอมหัวใหญ่กับกระเทียม สูตรใผสูตรมันเนาะ อาหารบ้านนี่เปิ้น แม่ย่ากับคุณสามีเปิ้นชอบกิ๋นจะอี้เนาะ อาหารฝรั่งมันก็บ่ค่อยมีผักเนาะ มันก็จะมีจิ๊น มีหมู มีไก่ มีอะหยังง่ายๆ อันนี้ซอสมะเขือเทศนะเจ้า มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศตี้เปิ้นบดใส่กระป๋องเนี่ย ถ้าใผมีก็ใจ๊มะเขือเทศสดก็ได้ เอาไปผัด ผัดหื้อมันหอมๆ เลยนะเจ้า ผัดหื้อมันหอม หื้อกลิ่นมันหอมอะ หอมกลิ่นมะเขือเทศอะ หื้อมันไหม้ๆ หน่อย มันถึงจะอร่อยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ เจ้า ฝรั่งบ่ค่อยกิ๋นผัก แต่บางบ้าน <laughs> อู้ปอลิ้นปันกั๋นหมด <laughs> แต่บางบ้านบ่กิ๋นผัก เปิ้นก็ใส่ผัก แต่บ้านนี่จะกิ๋นเป๋นบางอย่างเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ครีมลงไป วิปปิ้งครีมนะ วิปปิ้งครีมใส่ลงไปเจ้า แล้วก็ตุ๋นสักแป๊บหนึ่ง ให้น้ำมันเดือด อันนี้ เออ ให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ใผจะใส่พริกก็ใส่เจ้า แต่คุณสามีก็จะใส่พริกป่น แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนิดนึง แค่นี้เจ้า แกกิ๋นเผ็ด แกก็ใส่พริกป่น แต่ฝรั่งบางคนเปิ้นก็บ่ใส่เนาะ เดี๋ยวนี้แกติดพริกแล้ว แต่ต้องใส่พริก อันนี้ใส่เกลือลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ กับข้าวอะ ตักราดข้าวได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่นะคะ เสียดาย แกงฮอทดอก อาหารเย็นของคุณสามี อร่อยนะนะ
Svensk pølseret.
<laughs> Again.
Svensk pølseret.
Svensk.
Svensk, like Sweden. Svensk. Svensk pølseret.
Pølse.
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 Hotdog. Ret.
โอเค
Dish. Swedish hot dog dish.
Again สิ
Svensk pølseret.
Svensk pølse.
Pølseret. Say after me. Pølseret.
Pølse.
Ret.
Ret.
Pølseret.
Pølseret.
Svensk pølseret.
Svensk
Pøl, pøl.
<laughs> ภาษาแดน แกงฮอทดอกใส่ครีม Thailand hot dog and cream. What you call again นะ
<laughs> Svensk pølseret.
Svensk pølseret.
Ja.
<laughs> วันนี้มาเรียนภาษาแดนแล้ว
Svensk pølseret.
Svensk pølseret.
<laughs> Nej. Svensk pølseret.
Svensk pølseret.
Ja.
Svensk pølseret.
Pølse. Pøl.
Pøl.
Pø, ø, ø, ø.
<laughs> Pu.
Pølse.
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 Ø.
อือ
Pølse.
Pølse.
Ja, pølseret.
อยากเรียนแสนเขียนภาษาแดน มีบากอีสมศรี หน้ามันเป๋นสักเตื้อ <laughs> หน้ามันเป๋นสักเตื้อ ฮัลโหลหมู หมูเอาหยังลูก ลูกบ่ได้กิ๋นข้าวข้างป้อวันนี้ หันก่อ ป้อมันน่ะ อีหมานี่กิ๋นข้าวเนี่ย กับป้อมัน อีหมูตั๋วนี้อยู่ตรงนี้กับแม่